สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวพามารับชมงานก่ออิฐครับ ทีนี้ทีมงานเราเริ่มก่ออิฐงานรั้วแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศนะครับ ก่ออิฐก็ก่อไปตามที่เราทำงานโครงสร้างขึ้นนะครับ อาจจะไม่ตรง ดิ่งแบบนี้นะ ไม่ตรงแนวขนานนะครับ เพราะว่าโฉนดมีการซอกแซกพอสมควรนะครับ แล้วก็บรรยากาศครับ เพิ่งถมดินเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ถมดินตอม่อนะครับ เพื่อที่จะทำการวางแนวคานคอดินนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศครับ ตอนนี้ช่างพิรมก็กำลังวัดนะครับ แล้วก็จะไป ดัดเหล็กนะครับ จะไม่รู้พี่ น่าจะ10กว่าเมตรนะแม่นปะ อันนี้10เมตรปะ น่าจะ12เมตรกว่าเศษๆ ใส่ศูนย์กลางเลยก็ได้
257
257ก็ตัดเลย257ก็เขาเสร็จหนึ่งเขาจะมาต่อ ทับ12เมตร57เซน ช่วงต่อทาบเราก็ทาบ เขาต้องมาทาบ30เซน ช่วงทาบ
ตัดรถ29 287
งอหัวน้ำ ถาน้ำ ถาบริษัทใส่น้ำเอาน้ำมาถมฐานหลากน้ำได้ บมบมบมไปเลยครับ นี่ตอนนี้ทีมงานเราก็เริ่มก่ออิฐครับ แผงแรกครับแผง2แผง3นะครับที่ผมบอกว่าโฉนดไม่ค่อยตรงนะครับมันจะเริ่มหักไปตั้งแต่หลังช่างเข้มนะครับ หักไปประมาณ7เมตรนะครับหรือว่าประมาณ3ช่องนะครับ ส่วนเหล็กหนอนกุ้งเราก็จะเสียบไปทุกตัวเลยนะครับ ทุกระยะ20เซนนะครับเราก็จะเสียบหนวดกุ้งเลย ช่างไก่ครับช่างในตำนาน ที่ยังเหลือชีวิตอยู่ การเจาะฝากเหล็กครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เหล็กหนวดกุ้งนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้หัวหน้าเพิ่นก่อนครับ เอาหัวหน้าเอา ทุก 20 เซนนะครับ เสียบหนวดกุ้งไว้ก็จะดีครับในการยึดผนังนะครับ แล้วก็เราจะก่อขึ้นนะครับ เราจะก่อขึ้นจากหลังคานคอดินนะครับ ขึ้นไป 85 เซนนะครับ แล้วอีก 15 เซนนั้นก็จะเป็นทับหลังนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น 1 เมตรพอดีนะครับ แล้วก็เราก็จะมาก่ออิฐขึ้นไปอีกถึงด้านบนนะครับ ถึงด้านบน จากท้องคานของเราขึ้นไปนะครับ ก็จะ 2 เมตรนะครับ จะก่อชั้นละ 85 เซนนะครับ เข้มยังเจาะเหล็กไอ้หนวดกุ้งฝากเรา พอดัดงอเข้ามาได้อยู่บ่ เอาหนวดกุ้งยาวเลยไอ้วะ เพราะโฉนดมันจะหักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะ ไปวาปีเฮาเอาตัวสว่านบอดน้อยมานำ อยู่พุ้นแทบจะบ่ทันได้ใส่ดอก เฮาไปฉาบไปซื้อมื้ออื่น กับรถเข็น
กับลูกหมู กับลูกหมู
ลูกหมูนำ เอาลูกหมูพุ้น ไอ้บอล ลูกหมูเฮาสามตัวอยู่พุ้นไปเลยบ่ แม่น แจ๋ว ลูกหมูสามตัวครับ อยู่วาปีหมดเลย เดี๋ยวขอเอาแล้วพี่น้องบัดนี้ อีกด้านนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเริ่มสอดเหล็ก สอดนี่เลยต้องลูกพี่ สอดต้นที่ 3 ก็ได้ตัว เพราะว่าต้นนู้นเราต้องต่ออยู่แล้วไง เนี่ย สอดนี่เลยนี่ พอมันจะหอดแถวฐานรากอ่ะ
ได้ตัว
สี่ นี่เราบ่มฐานรากให้มันยุบตัวนะครับ แล้วก็ใส่ดินใหม่นะครับ ใส่ดินเข้าไปใหม่ ซ้อนมันหรือยัง ระยะห่าง 20 เซน ช่องหนึ่งก็ 10 ตัว แต่ดินพวกนี้มันบ่ค่อยยุบหรอก
โอ้ ดินแก้ว ดินเหนียวด้วยครับเนี่ย
มันเป็นดินทามน้ำ
ดินหน้า
มันเป็นโพรงด้วยล่ะ
เดี๋ยวจะไถ
ยุบก็ยุบอยู่แต่มันก็เป็นโพรง
เป็นโพรงแบบ เป็นโพรงแบบ เป็นยังปวก
ดินมันเป็นโพรง
แต่ว่าแข็ง
โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่มคอนกรีตฐานรากไปนำ บ่มตอม่อไปในตัวครับ